ทุเรียนหมอนทองสดจากต้นปอกใหม่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้าเที่ยวชมสวนผลไม้ในจังหวัดระยองซึ่งฤดูผลไม้นี้เจ้าของสวนเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวได้เลือกกินผลไม้ในสวนได้ไม่อั้นเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ในราคาอิ่มละ 200 บาท นักท่องเที่ยวมีทั้งขาจรขาประจำและกรุ๊ปทัวร์แวะเวียนไปเที่ยวชมสวนกันอย่างไม่ขาดสายท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขต่างก็ยอมรับว่าการเข้ามาในสวนของชาวสวนจริงๆนอกจากจะได้อิ่มเอมใจจากบรรยากาศธรรมชาติอันรื่นรมได้ความรู้จากการทัวร์ชมสวนเห็นผลไม้แปลกๆยังได้อิ่มท้องกับผลไม้ที่ชื่นชอบโดยเฉพาะทุเรียนที่เจ้าของสวนฉีกให้รับประทานสดๆอร่อยถูกลิ้นเลือกรับประทานได้ตามที่ชื่นชอบ
คือที่มาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนอยู่ที่ระยองนี่เองอยู่บ้านเพนะครับแล้วก็พอดีญาติเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเราก็อยากจะหาส่วนที่รู้สึกว่ากินแล้ว ผลไม้ที่กินแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีพวกสารเคมีเงี้ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเงี้ยครับกินแล้วปลอดรู้สึกปลอดภัยก็เลยพามาที่นี่ฮะและอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เขารู้จักกันมานานมีชื่อเสียงมีอะไรเงี้ยครับผม ครับ
รสชาติดีเจ้า แต่พอดี เกิดมาที่เชียงรายมันมีต้นทุเรียนนะฮะ ก็เลยมาดูต้นทุเรียน
อืม
เจ้าต้นทุเรียน แล้วเงาะก็ ลูกดกใหญ่ดีฮะ ที่เชียงรายนี่เงาะจะลีบ
ค่ะ
รสชาติมาเต้ากันฮะ ที่นี่สวนยายดานี่อร่อยกว่าค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
สวนที่เปิดให้บริการบุฟเฟ่ผลไม้ส่วนใหญ่เป็นสวนที่เจ้าของสวนใช้ความรู้ด้านการเกษตรเป็นอย่างดีมีประสบการณ์พัฒนาสวนผลไม้ให้กลายเป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อแก้วิกฤตราคาผลไม้ตกต่ำและหลายสวนได้รับความนิยมจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดระยองเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวชมสวนผลไม้โดยเฉพาะฤดูผลไม้ฤดูร้อนคือการต้อนรับแบบเป็นกันเองเหมือนพี่เหมือนน้องและผลไม้ที่มีความหลากหลาย บุญชื่นโพแก้วเจ้าของสวนยายดาบอกว่าการเปิดสวนให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้รับความนิยมเป็นอย่างดีแม้ว่าจะไม่ได้มีกำไรมากมายอีกทั้งต้องอดทนเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานทั้งวันตลอดทั้งปีแต่ก็มีความสุขกับอาชีพที่บรรพบุรุษปลูกฝังสร้างทรัพย์สมบัติเป็นมรดกตกทอดมาให้ซึ่งเทคนิคที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วมาอีกนั้นนอกจากความจริงใจและเป็นกันเองแล้วยังต้องยึดมั่นในคุณภาพของการบริการเป็นสิ่งสำคัญยกตัวอย่างเช่นที่สวนยายดาหากเป็นช่วงต้นฤดูในปีนี้มังคุดออกล่าช้ากว่าทุกปีก็ใช้สละสุมาลีแทนมังคุดแต่จะเน้นไปที่คุณภาพของทุเรียนเป็นหลักคือทุเรียนต้องแก่จัดเลือกสั่งได้ตามชอบและกินได้ไม่อั้น
บ้างช่วงนี้
มีทุเรียนมีเงาะมีสละ
อืม
มีมังคุดยังไม่สุกเนาะ
ค่ะ
มังคุดยังเพิ่งจะเริ่มนี้เรามีลองกอง
อืมปีนี้ผลไม้เป็นไงบ้าง
ดีแต่มันช้า
ค่ะ
ผลไม้อะเยอะสุกเยอะหมายความว่าออกเยอะแต่มันยังไม่สุกสุกช้าก็รอนู่นแหละเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเนี่ย
ค่ะ
ยังมากินได้ทั้งเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ช่วงเนี้ยค่ะช่วงที่มังคุดยังไม่ออกเนี่ยเราก็ใช้อะไรเป็นตัวดึงดูด
เราใช้ตรงที่ว่าจากเมื่อก่อนเราไม่ได้เลี้ยงสละสุมาลีเราต้องเอาคัดสละสุมาลีเอามาแทนมังคุดเพราะสละสุมาลีตลาดขายโลละ80 ถึง 100แต่เราก็มาเลี้ยงคู่กับทุเรียนแล้วก็มีเงาะ แล้วก็มีลองกองบ้างเป็นบางแบบคือลองกองมันจะหายากแล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาหวาน
สำหรับสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดระยองมีหลายแห่ง โดยเฉพาะที่ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง ชาวสวนพร้อมใจกัน พัฒนาสวนผลไม้ให้เป็นสวนท่องเที่ยว พร้อมเปิดแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาได้ทุกสวน ส่วนราคาการเข้าชมและรับประทานบุฟเฟ่ผลไม้จะอยู่ที่ประมาณอิ่มละ 200 บาทเท่านั้น ทีมข่าว5หน้า1รายงาน